ส่องณิชาโพสต์ล่าสุดสวยตะโกนเซ็กซี่เบาๆแต่เอาเรื่อง เรียกได้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของนางเอกสาวคนนี้ยังคงได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างเสมอ และภาพล่าสุดก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ยืนยันความสวย ความสามารถและความนิยมของณิชา ทำเอาแฟนๆหัวใจละลายกันเป็นแถว เมื่อนางเอกสาวหน้าหวานณิชา ณัฐณิชา ปล่อยภาพถ่ายล่าสุดลงในอินสตาแกรมส่วนตัวที่เผยให้เห็นออร่าความสวยแบบตะโกน ในภาพล่าสุดนี้ณิชามาในลุคสบายๆ แต่ยังคงความสวยสง่าด้วยใบหน้าที่สดใส ดวงตาเป็นประกายและรอยยิ้มหวานละมุนที่ใครเห็นเป็นต้องหลงรัก ยิ่งไปกว่านั้นแฟนๆยังสังเกตเห็นผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสุขภาพดีจนอดคอมเมนต์ชมไม่ได้ และที่น่าจับตามองไม่แพ้ความสวยคือช่วงนี้ดูเหมือนว่างานจะเข้าสาวณิชารัวๆ แม้ว่าเรื่องความรักจะไม่ได้หวานชื่นอย่างที่ใครหลายคนเชียร์ แต่ในเรื่องของงานแล้วต้องบอกเลยว่าณิชากำลัง lucky in game สุดๆ เพราะมีทั้งงานละคร งานอีเวนต์ พรีเซนเตอร์ต่างๆ เจาะคิวให้เธอได้โชว์ศักยภาพและความสวยอย่างต่อเนื่อง หลายคนคาดว่าลุคสวยเป๊ะวันนี้ดูเซ็กซี่เล็กๆ แต่สวยเอาเรื่อง เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่สาวณิชาจะเข้าร่วมงานอีเวนต์สุดสำคัญที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆ ต่างตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นณิชาในลุคสุดปัง รวมถึงการตั้งตารอฟังณิชาอัปเดตเรื่องราวความรัก ขอบคุณค่ะ